ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้แพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงธรรมดาแสนพิเศษของ Anatomy Rabbit นะคะ ก็จะมาสอนเป็นแบบดึงตบนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่อยากเล่นคอร์ดทาบ เพลงนี้แนะนำเลยค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีคอร์ดทาบเลยนะคะ งั้นไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เพลงนี้นะคะ ใครที่เล่นคีย์ปกติ อันนี้แพรไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆควรเล่นคีย์ไหนนะคะ เนื่องจากว่าแพรทำการเพิ่มคีย์มันไปคอร์ด F เลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบเออไม่มีคอร์ดทาบเลยนะคะ ส่วนของแพรเนี่ยหนีบ capo ไปไว้ที่ fret สองค่ะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวแพรเล่นให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะว่าประมาณไหนนะคะ ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นอ่ามันก็จะประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าเพลงนี้นะคะ เล่นการตีคอร์ดไม่ยากเลยนะคะ เป็นการตีคอร์ดที่ง่ายมากๆเนาะโอเค ก็เพลงนี้นะคะ แพรจะแบ่ง pattern ออกเป็นประมาณสี่แบบใหญ่ๆนะคะ ซึ่งสี่แบบอันนี้คือมีทั้งง่าย แล้วก็มีบางอันยากนิดหน่อยนะคะ ซึ่งไปที่อันแรกเลยดีกว่า อันแรกจะเป็นอันที่ง่ายสุดนะคะ ที่แพรจะมาใช้เนาะ ก็คือวิธีการปาดนะคะ โอเค มันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือปาดไปเลยนะคะ อย่างเช่น ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นท่อนเริ่มต้นนะ ซึ่งถ้าใครไม่อยากปาดนะคะ สามารถใช้วิธีการดึงอย่างเดียวก็ได้ แบบดึงไปเลยนะคะ ดึงก็คือดึงแบบดึงสี่สาย ก็คือจะเป็นสายเบสแล้วก็สามสายล่างเนาะ ก็อย่างเช่นแบบที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้ว เออ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาที่ pattern อันต่อมาเลยนะคะ จะเป็น pattern นี้เนาะ ก็คือ หนักหนาที่เธอชอบบ่นว่าไม่เท่ากัน อ่า มันก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่นของ pattern นี้นะคะ ก็คือประมาณนี้เลย ก็คือ ดึงตบ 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 ดึงตบดึง อ่า มันก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่สอง ซึ่งถามว่าดึงสายไหนบ้าง ทุกดึงเลยนะคะของ pattern นี้นะคะ ก็จะดึงทั้งหมดสี่สาย จะมีสายเบสนะคะที่เป็นสายสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสายไล่สี่สามสายนะคะ จะเป็นสามสายล่างนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆดึงทั้งหมดสี่สายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น pattern สองคร่าวๆนะคะ ต่อไปมาที่ pattern สามเลยค่ะ pattern สามก็จะมีความที่แพรใช้ในท่อนคอรัสนะคะ ซึ่งก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็อย่างเช่นท่อนนี้ ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีแล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีแล้ว อ่า มันก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่สามเนาะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะ ก็จะมีความเพิ่มมาจาก pattern สองอีกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็คือเล่นประมาณนี้เลย ก็คือดึง ตบ ดึง ด งตบดึง pattern นี้นะคะก็ถามว่าดึงสายไหนบ้างเหมือนเดิมเลยค่ะดึงของ pattern นี้ทุกสายนะคะให้เพื่อนๆดึงทั้งหมดสี่สายเลยค่ะไปที่ pattern สุดท้ายนะคะ pattern ที่สี่ pattern นี้จะมีความยากขึ้นมาหน่อยแต่แพรจะใช้ในท่อน pre chorus นั่นเองใช้แค่แบบนิดเดียวเท่านั้นนะคะแต่เอามาสอนเพื่อนทุกคนละกันเผื่อใครแบบเอออยากเอามาใช้ในท่อน pre chorus ทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะวิธีการเล่นนะคะก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ อ่าวิธีการเล่นนะคะก็คือเบสสาม สอง หนึ่งแล้วก็ตบดึง อ่าเดี๋ยวแพรจะขึ้นสายไว้ให้นะคะว่าสายไหนเป็นสายเบสสายไหนสายสามแล้วก็สายไหนสายสองสายไหนสายหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หมดเลยแล้วก็สำหรับดึงเหมือนเดิมค่ะดึงสี่สายเหมือนเดิมเลยค่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นประมาณคร่าวๆทั้งหมดนะคะของ pattern ที่แพรจะมาใช้เล่นทั้งเพลงกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆนะคะเล่นตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจนจบท่อนฮุกนั่นเองก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะตามแพรไม่ทันเนาะก็อย่าลืมกดลด speed ได้เลยนะคะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ได้เลยนะคะแล้วก็แพรอาจจะไม่ได้เล่นตรงตาม pattern ที่แพรสอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าใครนะคะอยากเล่นเป็นแบบเออ pattern แต่ละ pattern เล่นทั้งเพลงอะไรแบบนี้ก็จะมี pattern ที่สองกับ pattern ที่สามนะคะที่สามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นแบบเอออยากเล่นแค่ pattern เดียวทั้งเพลงอะไรแบบนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวแพรนะคะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะก็แพรอาจจะไม่ได้เล่นตรงตามแบบเออตรงตาม pattern ที่แพรสอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าใครอยากแบบเออตามแพรอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถดูได้ที่ทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวแพรจะขึ้นคอร์ดให้ทางด้านบนค่ะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งสองที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น นั่นมาที่เธอชอบคนไม่เคยเท่ากัน สำหรับฉันมันดีที่สุดในใจแล้ว หากคิ้วของเธอที่เขียนไม่เคยเท่ากัน รู้บ้างไหมมันดีที่สุดในใจฉันแล้ว ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีแล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีแล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใคร ใดๆ ทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นยิ้มแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงธรรมดาที่แสนพิเศษค่ะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้แพรสอนเพลงอะไรอีกนะคะ หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมากันใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปละค่ะ บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming Girl 忘れないで。